แต่งกลอนลำไว้ให้ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์มาเรียนลำนำ แต่งกลอนลำอีกกลอนหนึ่งไว้ให้ลูกศิษย์ มื้อนี้สิมาบ่บุเนี่ย ลำพี่น้องฟังถ่านะครับ นี่คือเพิ่นใช้แต่งไว้ถ่าลูกศิษย์ให้เป็นก่อนตายของเขาก่อนเปิดฉากก็ว่าได้นะครับ สิบนิ้วเฮียงขอย่อน้อม พ่อและแม่ที่แลมอง มาคอยจ้องได้มองลำ ขอเลี้ยงใจน้ำทุกทาน หลานอยากลำแอวลองให้แฟนจ้อง ได้นั่งฟัง หาหลานลำผิดพลาดพัง เสียงบ่มวน นวลหู สินบ่อ่อนหน่วยนายจะนายสังเด้อลุงป่า หาว่าจาบ่ทันของ ย้อนหลานยัง เป็นน้องใหม่ คันหลานลำบ่ถึกใจ ผิดบ่ได้ซอยแก่หลานย่อน้อมพร้อมรับฟัง พ่อขวัญชัย เพื่อแลเป็นครูสอนให้ อยากสานต่อยันสูญหาย ลำทำน้องเมืองขอนแก่น นี่ละ ผู้ที่ลำให้ถึงแก่น ทุกทั่วแดนไผก็หู ขอแฟนอยู่ขอแฟนอยู่ อย่าปล่อยวาง เด้อแฟนเด้อ นี่คือเขียนในลูกศิษย์นะครับ ก่อนลำลูกศิษย์ สนใจลำถ่าซ้ำลูกศิษย์มา มื้อนี้จักเพิ่นสิว่างบ่บุนี่มื้อนี้ แต่ว่าคันเพิ่นสิมาเพิ่นสิโทรมาหาก่อนสงสัยสิบ่ได้มานะครับ จังใดก็ขอฝาก ลูกศิษย์แล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ของขวัญชัยนี่เด้อ ใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้องใกล้สิได้ไปเข้าห้องอัดแล้วนะครับรออาจารย์นักดนตรีเพิ่น เขียนโน้ตเขียน <coughs> รออาจารย์นักดนตรีเพิ่นเฮ็ดดนตรีเสร็จก็คงสิเข้าห้องอัด เพลง รู้ตนเจ้าของนะครับ เพลงหนึ่ง เพลงรู้ตนเจ้าของเป็นเพลงเร็วนะครับเป็นจังหวะ <coughs> เร็วแล้วก็ ให้พี่น้องโจหน้าเวทีนะครับ ลองให้พี่น้องฟังเบิ่งจักหน่อย อ้ายเป็นคนทุกข์ยากชีวิตลำบากหาเงินเลี้ยงตน อาชีพของคนจนจน แม่นามนเพิ่นบ่ยินดี สาวบ่เมตตา ไอ้ลูกชาวนาหาเลี้ยงชีวี หากเฮาขาดลงทันที น้องหลบหนี พี่ชาย น้องหลบหนีมีชายคนใหม่ แต่น้องนั้นบ่ฮู้ว่าอ้ายทนสู้หาเงินสร้างตัว <coughs> ทำงานหนักอ้ายบ่ได้กลัวแม่ทุนหัวยังบ่เห็นใจ เฝ้าหาเงินทอง มามันนวลน้องสามวัย แต่ว่าเจ้ามานี้ แต่ว่าเจ้ามาทิมอายตัดเยื่อใย หักจนหมดสิ้น เสียใจหลายตัวอายบ่สมอนง รายได้อายบ่มั่นคงขึ้นขึ้นลงลงคงบ่พอกิน น้องจึงได้สั่งอันหลังให้อายอย่างไม่ทวิน อายคงหมดสิ้นหวังแล้วหัวใจแป้วน้ำตาไหล ลิน เอาตอนนี้ก่อนพี่น้องถ้าฟังใส่ดนตรีสดใส่ดนตรีเต็มรูปแบบนะครับก็สิให้พี่น้องฟัง กันอย่างอิ่มหนำสำราญเนาะพี่น้องเนาะสมกับพี่น้องรอคอยแล้วก็ยังมีอีก หนึ่งก่อนล่ำนะครับยัง อาจารย์เพิ่งสิส่งมาให้นะครับ ก็รอติดตามเด้อพี่น้องเนาะรอติดตามบ้าง ฝากสื่อฝากเสียงฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ นักร้องบ่มีนายทุนพี่น้อง รอ เงินขายมันผลให้ได้บุจังสิได้อัดเพราะว่าบ่มีเงินเข้าห้องอัดนะครับเพิ่นก็ต้องเอาค่าดนตรีค่าห้องอัด ครับก็ต้องรอเงิน ผู้ใด สิเมตตา ช่วยเหลือของขวัญชัยเข้าห้องอัดก็ ขอความเมตตาจากพี่จากน้อง แล้วแต่พี่น้องสิซอยนะครับ ซอยตัวใดขวัญชัยก็บ่ได้ว่านะครับก็แล้วแต่ ใจของพี่น้อง ความ เมตตาปราณีของพี่น้อง ที่สิซอยเหลือนะครับ ถ้าอยากฟังเพลงใหม่ก็ ซอยขวัญชัยในเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอฝากชื่อฝากเสียงฝากเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็คงสิลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอคุยกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องนะคุยกันกินน้ำ ครับช่วงนี้ขอกล่าวสวัสดีครับ
สร้างเป็นไห้ ที่ตายเพราะความคิดฮอดย่านบ่าวบ้านอื่นไป ออด